ขณะนี้กำลังนั่งเนี่ยมีอิริยาบถหรือเปล่าคะ
มีค่ะ
ค่ะมีและจะไม่มีได้อย่างไร เพิกคือไม่มี นะคะขณะนี้กำลังนั่งมีอิริยาบถแล้วจะไม่มีอิริยาบถได้อย่างไร
สติปัฏฐาน สติปัฏฐานเกิด
สติปัฏฐานเกิดนะคะระลึกลักษณะของรูปที่กาย ขณะนั้นมีอิริยาบถไหมคะในเมื่อสิ่งที่ปรากฏเพียงแข็ง หรือเพียงร้อน หรือเพียงไหวและอิริยาบถอยู่ที่ไหนนี่คือสติปัฏฐานเท่านั้นที่จะเพิกอิริยาบถได้ถ้าไม่ใช่สติปัฏฐานเพิกอิริยาบถไม่ได้ ขณะนี้กำลังนั่งเนี่ยมีอิริยาบถหรือเปล่าคะ
มีค่ะ
ค่ะมีและจะไม่มีได้อย่างไร เพิกคือไม่มี นะคะขณะนี้กำลังนั่งมีอิริยาบถแล้วจะไม่มีอิริยาบถได้อย่างไร
สติปัฏฐาน สติปัฏฐานเกิด
สติปัฏฐานเกิดนะคะระลึกลักษณะของรูปที่กาย ขณะนั้นมีอิริยาบถไหมคะในเมื่อสิ่งที่ปรากฏเพียงแข็ง หรือเพียงร้อน หรือเพียงไหวและอิริยาบถอยู่ที่ไหนนี่คือสติปัฏฐานเท่านั้นที่จะเพิกอิริยาบถได้ถ้าไม่ใช่สติปัฏฐานเพิกอิริยาบถไม่ได้